ห้าพัน หนึ่งหมื่น หมื่นห้า สองหมื่น
ทำจานแตกใบละ ห้าพัน บาทหักจากเงินเดือน คุณเมย์ทำแตกไปแล้วสี่ใบ ทั้งหมดก็รวมเป็น สองหมื่น นะครับเดือนนี้
คุณชูคะ คุณชูก็เห็นนี่คะว่าผู้จัดการเป็นคนทำแตกแล้วทำไมถึงหักเงินฉันล่ะคะ อีกอย่างเงินตั้งสองหมื่นอะเงินเดือนฉันไม่ถึงด้วยซ้ำ
แล้วมันจะทำไม ฉันเป็นลูกเจ้าของร้านจะทำอะไรก็ได้ เธอต่างหากที่ต้องใส่หัวไป
ใส่หัวอย่างนั้นเหรอคะ แล้วเรามาดูกันว่าใครกันแน่ ที่จะต้องใส่หัวออกไป
คุณเมย์ครับผมว่าคุณเมย์เนี่ยหลบไปก่อนดีกว่านะครับ <laughs> ไปมานุ่ม นี่ โทษนะครับคุณลูกค้า ออกไปเลย
นี่แกเป็นใครเนี่ย หน้าตากับตุ๊กกี้เลย
นี่คือคุณหวาน มาจากบริษัท Far Fin Fun กรุ๊ปครับ ร้านอาหารของพวกคุณอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัท Far Fin Fun กรุ๊ปนะครับ
แล้ว คิดว่าเป็นคนใหญ่คนโต แล้วจะมาขู่ฉันได้เหรอ ฝันไปเหอะ
ไม่ได้ขู่นะคะ แต่ รอให้คุณแอนเขากลับมาก่อนก็ได้ ว่าบัวใต้ตมแบบคุณเนี่ยจะได้รู้ว่าอะไร เป็นอะไร
แหม มันทำตัวเฟียสกีแถวนี้เนี่ย เดี๋ยวแกก็ได้รู้ ว่าอะไร เป็นอะไร
นี่คุณ
สะทุนจริงเลยนะคะ ฉันยังไม่ทันได้ชิมเลย
อุ้ย ท่านประธานคะสวัสดีค่ะมาได้ยังไงคะเนี่ย
ประธานเหรอ เห็นบอกว่ามาจาก Far Fin Fun กรุ๊ป สภาพแบบเนี้ยเป็นประธานเลยเหรอ นึกว่าเป็นแม่บ้านซะอีก <laughs>
จ๋า
ฉันเคยได้ยินมาว่า หลานสาวของคุณแอนเนี่ย มีอำนาจเหนือกว่าบริษัทของเรา ดูแลร้านแบบเผด็จการ ทำงานน้อยได้เงินเดือนมาก แต่พอมาเห็นตัวจริงสมคำล่ำลือจริงๆเลยนะ
นี่ ป้าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าหยิ่งพยองให้มันมากนะ เนี่ยท่านประธานเลยนะ
ประธานแล้วมันยังไงอะป้า มันก็คนเดินดินเหมือนกับเรานั่นแหละไม่ได้นั่งเสลี่ยงมาสักหน่อย อีกอย่าง ร้านเนี้ยมันก็เป็นของครอบครัวเราทั้งร้าน ป้าแอนทำบัญชี ปู่เป็นคนหาวัตถุดิบ ส่วนลุงก็เป็นเชฟมือหนึ่ง บริษัทเนี้ย ถ้าไม่ได้ครอบครัวเราก็เจ๊งไปละ
โห นี่ตบปากซะหมากระเด็นออกหลายตัวเลยนะ
ป้าจะกลัวอะไรมันนักหนา ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าป้าจะทำให้เราแตกแยกกันได้ขนาดเนี้ย
ฉันยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะคะ ครอบครัวของคุณเนี่ยก็ยังก่อกลุ่มอยู่ด้วยกันดีๆอยู่เลยนะ ฝ่ายบัญชี ยักยอกเงินร้าน คนซื้อวัตถุดิบปลอมแปลงใบเสร็จ เชฟแอบใส่กัญชาในอาหาร ส่วนคุณผู้จัดการร้าน ใช้อำนาจกดขี่ลูกน้องหักค่าจ้างเข้ากระเป๋าตัวเอง เลวกันทั้งโคตรเลยนะคะ ฉันจะให้ครอบครัวของคุณ ไปรักใคร่กลมเกลียวกันในคุกดีไหม แล้วฉันจะรอดูว่าคุณจะเอาความหยิ่งยโสของคุณไปใช้ในคุกได้หรือเปล่า
จ้า
เดี๋ยวก่อนสิคะ จานพวกนี้ ใบละเท่าไหร่
เออ ใบละห้าพันบาทครับ
รวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่คะ
เอ่อ ใบละ ห้าพันบาทครับถ้าเป็นพนักงานแต่ว่า ถ้าโดนไล่ออกแล้วไม่ได้เป็นพนักงานแล้วเนี่ยก็จะตกที่ใบละ แปดพัน บาทครับ เมื่อเช้าสี่ใบ รวมกับ เมื่อกี้อีกสิบใบ ก็เป็น เป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทครับ
ว้าว ขนลุกเลยอะ เดี๋ยวคิดเงินด้วยนะคะ มานั่งรอให้เขาตามออกมาด่าไง
คุณหวาน
ฉันจัดการให้เธอแล้วนะไอ้พวกที่มันชอบใช้อำนาจรังแกเธอ เธอนี่ก็ขี้ขลาดตาขาว ยอมให้มันแกล้งทำไมก็ไม่รู้
ถ้าฉันไม่ยอม ฉันก็ถูกไล่ออกสิคะ ฉันมีภาระต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ ฉันถูกไล่ออกไม่ได้หรอกค่ะ
ถ้างั้น เธอก็ไม่ต้องออกแล้ว ร้านฉันเพิ่งขาดผู้จัดการไปสดสดร้อนๆ เธอช่วยมาเป็นผู้จัดการร้านคนใหม่ให้ฉันได้ไหม
ฮะ นี่ คุณจ๋าออกแล้วเหรอคะ เป็นไปได้ยังไงอะหรือว่า เป็นเพราะฉันเหรอคะ คุณจ๋าถึงถูกไล่ออก หรือหรือว่า
ถ้าเธอถามอีกคำเดียว ฉันจะให้คนอื่นมาเป็นผู้จัดการร้านแทนเธอแล้วนะ
เออ ไม่ถามแล้วค่ะ ให้ฉันเป็นผู้จัดการเถอะนะคะ
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เธอก็มาทำงานให้ตรงเวลาด้วยล่ะ แล้วก็แต่งตัวให้มันสวยๆ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะหาว่าร้านฉันไม่คัดเลือกพนักงาน
ได้ค่ะคุณหวาน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ